ลักษณะครอบครัวที่อบอุ่น มักจะมี 5 สิ่งนี้ให้กันเสมอ ครอบครัวเป็นสิ่งที่สำคัญมาก การที่จะเป็นครอบครัวที่ดีได้ จะต้องมีสิ่งดีๆให้กัน เพราะมันจะทำให้เรารู้ว่าเราใส่ใจกันแค่ไหน 1. การมีความรักและความห่วงใยต่อกัน เพราะความรักและความห่วงใยเป็นบ่อเกิดแรกของการมีครอบครัวที่ดี การที่จะเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์แบบได้ มันก็มาจากความรักและความห่วงใยที่คนในครอบครัวมีให้กัน คำว่าครอบครัวมันไม่ได้หมายความว่าจะต้องมีพ่อแม่ลูกอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา แค่เพียงรู้สึกว่าเรารักและห่วงใยคนในครอบครัว นี่แหละก็ถือว่าเป็นครอบครัวที่ดีแล้ว 2. จงให้มากกว่ารับ มันก็เหมือนกับการมีน้ำใจให้คนในครอบครัว ช่วยทำสิ่งต่างๆ เกื้อกูลกัน ถ้าครอบครัวมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อกัน ก็จะทำให้รู้สึกว่าครอบครัวของเราอบอุ่นและมีความสุขมากๆ 3. ให้ความซื่อสัตย์ ความไว้วางใจ ไม่ว่าจะเป็นใครในครอบครัว การให้ความซื่อสัตย์หรือให้ความไว้วางใจต่อกัน มันเป็นสิ่งที่สำคัญมาก มันทำให้เราสบายใจได้ว่า คนในครอบครัวก็ไม่ได้เป็นคนที่แย่ คนในครอบครัวต้องมีความซื่อสัตย์ในทุกๆเรื่อง มันจึงจะเป็นครอบครัวที่ดีได้ และเป็นครอบครัวที่น่ารักได้ในทุกช่วงเวลา 4. หากิจกรรมทำร่วมกัน เพื่อให้เกิดความอบอุ่น อาจจะเป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆ แต่สามารถทำให้รู้สึกว่าเป็นความอบอุ่นในครอบครัวเราได้ เช่น ทานข้าวนอกบ้าน ไปเที่ยวด้วยกัน การทำสิ่งเหล่านี้มันจะสร้างความสมบูรณ์แบบให้กับครอบครัวได้เป็นอย่างดี 5. เข้าใจกันและปรึกษากันได้ โดยทั่วไปแล้ว คนเรามักจะอยากให้คนรอบข้างเข้าใจ และครอบครัวที่ดีต้องเข้าใจในตัวตนของคนในครอบครัวด้วย ตราบใดที่สิ่งที่เขาเป็น มันไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นๆ หรือไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้กับสังคม มันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่ว่าเขาจะเป็นยังไง สิ่งที่สำคัญอีกอย่างคือ เมื่อคนในครอบครัวมีปัญหา ครอบครัวที่ดีจะต้องให้คำปรึกษา ให้คำแนะนำในสิ่งที่ดีได้ เพื่อให้คนที่มีปัญหาเขารู้สึกว่าไม่ได้อยู่ตัวคนเดียว อย่างน้อยๆ ก็ยังมีคนที่พร้อมจะทุกข์หรือสุขไปพร้อมๆกับเขา